แสงสุดท้ายของวันนะครับว่า วันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณภูเขียวชัยภูมิเนาะ อ่าผมเห็นมันสวยดีผมก็เลยจอดแวะพักนะครับอ่าวันนี้ผมเอาแพะมาส่งให้กับ อ่าเพื่อนๆพี่ๆนะครับอ่าที่อำเภอปักธงชัยนะครับจังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้ก็เดินทางกลับนะครับ อ่าผ่าน มาเจอแสงสุดท้ายของวันนะครับ อ่าที่อำเภอ ประมาณอำเภอภูเขียวนะ เพราะว่าถ้าเกิดเลยไปกว่านี้ก็จะได้ไม่ได้เห็นแสงนี้แล้ว แสงนี้มันสวยดีผมก็เลยจอดถ่าย นะครับ ถ้าใครนะครับสนใจ ในพันธุกรรมของเราหรือ ตัวแพะที่ฟาร์มนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับถ้าเกิดผม สะดวกแล้วก็ไปส่งให้ได้ไม่ไกลมากนะครับที่ไปกลับได้ ใน หนึ่งวันนะครับผมสามารถไปส่งให้ได้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ใคร กำลังสนใจนะครับ เข้ามาปรึกษา หารือกันได้นะครับส่วนเรื่องราคาไม่มีปัญหานะครับ ผมเห็นมันสวยดีผมก็เลยเก็บมาถ่ายนะครับแล้วก็เอามาให้ชมกันนะครับ เป็นแสงสุดท้ายของวันนะครับ พระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะครับ ถ้าเกิดผมเลยไปกว่านี้ก็จะไปเห็น แสงทองนี้นะครับ ก็เลยมาถ่ายเก็บไว้นะครับมาดูด้วยกันนะครับพระอาทิตย์ตกดิน นานๆเนาะ แล้วอีกอย่างผมพักขาผมด้วยมันไกลครับเพราะวันนี้เดินทางมาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะครับ ตอนนี้เวลาก็ใกล้พระอาทิตย์ตกดินนะครับถึงฟาร์มก็น่าจะประมาณสองทุ่มนะครับหรือสองทุ่มครึ่ง ประมาณนั้น ก็พักไปเรื่อยๆครับ เพราะว่า ปลายทางมันก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละเหมือนการทำงานนะครับ มันมีเหนื่อยบ้าง ท้อบ้างนะครับแต่ว่า อุปสรรคเข้ามาบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันเรา บางทีเราก็นั่งพักนะครับเอากำลังใจจากคนรอบข้างนะครับ กำลังใจจากคนรอบตัว แล้วก็พร้อมสู้กับมันเดี๋ยวสักวันมันก็ถึงเส้นชัยนะครับสำหรับ ปลายทางที่เราตั้งกันเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละครับ ไม่มีอะไรวันนี้ผมเห็นมันสวยผมก็เลยนั่งถ่ายเก็บไว้ดู แล้วก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้เพื่อนๆชาวฟาร์มนะครับ ได้ต่อสู้นะครับแสงมันมีทุกวันนะครับ มีขึ้นแล้วก็มีลง มีเกิดแล้วก็มีดับเหมือนชีวิตชาวฟาร์มแบบเรานะครับ มีเกิดแล้วก็มีดับ ถึงวันนี้มันจะมืดนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ มันก็สว่างขึ้นมาอีกทีนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เอาบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินมา ฝากทุกๆคนนะครับก่อนทางกลับบ้าน แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้หินแห่ฟาร์มนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฟาร์มด้วยนะครับแล้วก็เพจ ดับเบิล เอส Land เลยนะครับแล้วก็เฟซส่วนตัวสุวัฒน์แถวบุตา ไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แค่นี้นะครับ